สวัสดีครับเว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษๆ สถานที่ถ่ายทำรายการสวนบักนาวแป้นเกรียงไกรสวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่าตั้งอยู่ตำบลกุดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู หลังจากที่ห่างหายไปจากวงการเกษตรพอสมควร คิดฮอดคือเก่านั่นแหละครับ กลับมาแล้วไปหลงทาง หลายมือประมาณสิบกว่ามือได้เอาไปซอยเรื่องการบ้านการเมืองจักหน่อยเนาะ เออ เอามาเว้าถึงวงการเกษตรของเฮามาเว้าเรื่องบักนาวการเฮ็ดบักนาวนอกฤดูซุมื้อเนี่ย สวนใดเฮ็ดฮอดไสแล้ว ฝนก็รู้สึกว่าเดือนนี้ กลางเดือนกันยา ที่เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วเด้ หลายสวนกำลังมุ่งมั่นที่จะเฮ็ดบักนาวนอกฤดู หลายสวนกำลังสิเฮ็ดอยู่ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคสำคัญคือปริมาณน้ำฝน ถ้าปริมาณน้ำฝนหลายขนาดนี้การเฮ็ดบักนาวนอกฤดูอาจจะมีปัญหาจักนิดหนึ่งอ่าบ่นิดละ หลายพอสมควรก็เนื่องจากว่า เฮาบ่สามารถควบคุมปริมาณน้ำฝนได้ บ่บ่สามารถควบคุม อากาศได้ความชื้นได้ เพราะฉะนั้นปัจจัย ชักนำที่ให้เฮ็ดให้การเฮ็ดบักนาวประสบความสำเร็จก็คือธรรมชาติ คนที่ปลูกด้วยวงบอแล้วก็ล่องก้นหลุมอาจจะมีปัญหาเพียงเล็กน้อยแต่ว่าคนที่ปลูกแบบผม อาจจะมีปัญหาแน่จักหน่อยเอาปัญหาทุกอย่างปัญหาแก้ได้หมดนั่นแหละ อ่ามาเบิ่งเรื่องบักนาวก่อนบัดนี้อ่าผมสิพาเข้าไปเบิ่งในสวนบักนาวเด้อว่าเป็นจังใด สวนบักนาวของผมเนี่ยเฮ็ดทั้งนอกฤดู เฮ็ดทั้งในฤดู เฮ็ดทั้ง หลังฤดูก่อนฤดูเฮ็ดหมดซุอย่าง เพราะว่า จากเดิมที่ว่ามุ่ง มุ่งมั่นว่าสิขายบักนาวนอกฤดูอย่างเดียว ก็ปรากฏว่า มันก็ครึ่งๆกลางๆเนาะมันก็ของมีขายแน่บ่มีขายแน่เฮาสิเมื่อยเกินไปผมก็เลยเอาเอาจังซี่ บอกเจ้าของนั่นแหละ ว่าเอาถ้าบ่ซั่นเฮาก็เฮ็ดบักนาว สุรุ่นแล้วกัน ก็เลยเฮ็ดให้บักนาวมีขายอยู่ตลอดเวลา ปัญหาอุปสรรคสำคัญของช่วงนี้นะ คือความชื้นอยู่ในปริมาณดินที่หลายเกินไปถ้าความชื้นในปริมาณดินที่หลายเกินไปเนี่ยอุปสรรคของเฮาก็คือว่าบักนาวสิแตกยอดอ่อนขาบักนาวแตกยอดอ่อนแสดงว่าอาหารที่เก็บสะสมมา ก็สิเอาไปใช้อยู่ในการเลี้ยง เบิ่ง ดู เอาไปในด้านการเจริญเติบโตทั้งกิ่งอ่อนหลายกว่า ถ้ากิ่งอ่อนหลายกว่าแบบนี้ที่เฮ็ดให้ อาหารบ่เพียงพอในการสะสมที่สิออกดอกนอกฤดูต่อไป อ้าวดังนั้นก็มันต้องมาเก็บสะสมอาหารไหมอะครับปลายฝนต้นหนาวแล้ว เอาท่านบ่ท่านก็ลองเบิ่ง ถ้าปลายฝนต้นหนาวสิก็การเก็บสะสมอาหารอาจสิใส่แปดยี่สิบสี่บ่อาจละใส่เลยแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ทางใบเริ่มสะสมอาหารเลยใส่ อาจจะใส่ศูนย์ห้าสิบสองสามสิบสี่หรือเก้ายี่สิบเจ็ดสามสี่ก็สุดแท้แต่ เอาสองตัวนี่แหละเอามาใส่กัน พ่นทางใบ ทางดินก็ใส่ ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่แล้วมันสิบ่ทันนอกฤดูเด้ เดี๋ยวก็อีกจักหน่อยนึงก็เฮาจะต้องเร่งสะสมอาหารพอเร่งสะสมอาหารเสร็จแล้วก็ต้องกระตุ้นให้เกิดตาดอกและให้ออกดอกต่อไป ทั้งอื่นเป็นยังไงแน่ บ่รู้รู้แต่ว่าปีนี้ปริมาณฝนมาก หลายพอสมควรคันปริมาณฝนหลายจังซี่นี่ มันดีสำหรับการเฮ็ดการเกษตรทำนาแต่ว่าอย่างอื่นน่ะบ่ดี ของผมบักนาวน่ะ คันสิว่าดีก็บ่ดีคือเนื่องจากว่าถ้าความชื้นหลายปริมาณแบบนี้มันสิเฮ็ดให้บักนาวของเฮาเนี่ย เป็นแหล่งสะสมโรค ถ้าที่ปลูกที่เกินไปของผมปลูกสามคูณสามเด้ ถ้าปลูกที่เกินไปนี่โอกาสที่เป็นโรคแข้งเกอนี่โอ้โอกาสสูงขนาดเลย แต่ว่าเฮ็ดจังไดได้ล่ะก็ในเมื่อมัน เฮาบ่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้แล้วเฮาก็ต้องปล่อยเลยตามเลยก็แก้ปัญหาปัญหาก็แก้กันไปครับ แต่ว่าการปลูกบักนาวอยากให้ข้อคิดจักนิดนึง คนที่กำลังมองหาพืชอื่นปลูกอยู่ตอนเนี้ย บักนาวเป็นพืชทางเลือกอีกชนิดหนึ่งนะที่ปลูกแล้วให้ผลผลิตไว ภายในแปดเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยก็สามารถให้ผลผลิต สามารถเก็บหน่วยขายได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้นอกจากเก็บหน่วยบักนาวขายแล้วก็คือ การเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขาย จังที่ผมเคยนำเสนอเรื่องของสวนพี่ประดับไปเพิ่นเฮ็ดบักม่วง ไอ้เรื่องบักม่วงนี่เป็นหยังค่อยเพิ่นค่อยเน้นหนักบักม่วงเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเดิมที่เพิ่นก็เฮ็ดหลากหลายพืช แต่ว่าสิ่งที่เพิ่น บอกเราให้ฟังก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเนื่องจากว่าบักม่วง เป็นพืชที่ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทย เป็นพืชที่ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยองุ่นก็ดี เงาะก็ดี ทุเรียนก็ดี มังคุดก็ดีปลูกได้เป็นบางแห่งของประเทศไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นการเฮ็ดสวน บักม่วงหรือว่าการเฮ็ดกิ่งพันธุ์บักม่วงของเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า มันสามารถขายให้ทุกคนทุกกลุ่มทุกอาชีพและทุกภาคของประเทศไทยได้ เอาผมมาเบิ่งเรื่องบักนาวที่นี่ เอาบักนาวถ้าที่เลือกบ่ผมบ่เลือกบักม่วงเพราะว่าผมบ่เก่งบักม่วงเพราะบักม่วงผมมองว่า ผลตอบแทนน่ะมันใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งในการให้ผลผลิตก็อยู่ประมาณสามปีขึ้นไปแต่ว่าบักนาวผมปีหนึ่งถ้ามันบ่ประสบความสำเร็จล่ะปีหนึ่งผมเลิกก็ได้แต่ว่าอ้าวนอกจากขายหน่วยแล้วผมยังเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายการเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายนี่แหละเป็นส่วนรายได้ของส่วนหนึ่ง อย่าอย่าไปคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ถ้าคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้มันก็เฮ็ดบ่ได้ดอกเฮาต้องศึกษาต้องเรียนรู้ การศึกษาเรียนรู้มันบ่เป็นเรื่องยากเลยซุมื้อนี่มาเบิ่งสวนมาเบิ่งแป๊บเดียวมาหาผมผมสอนให้ สอนให้ได้ง่ายครับ อ่ะ สิ่งที่สำคัญเด้อ การเฮ็ดการเกษตรเนี่ยระบบน้ำ ที่เว้าเรื่องระบบน้ำอีกนิดนึงน้ำอยู่สวนน่ะ ผมใส่ระบบน้ำบาดาล มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปั๊มเสียโอ้คันปั๊มเสียนี่ตายเลยบัดนี้บักนาวกำลังออกดอก คิดไปคิดไปว่าถ้าแก้ไขบ่ได้ ก็สิต้องใส่ ซื้อรถน้ำมาใส่โอ้แรงน้ำให้ถือว่าแรงน้ำเป็นเป็นเรื่องสิ่งสำคัญที่สิขาดบ่ได้เด้ออย่างอื่นนะพ่อขาดได้ความรู้ยังไปหาหม่องอื่นได้แต่ว่าแรงน้ำคันมันขาดคันมันบ่มีแรงน้ำนอกจากแรงน้ำสำรองแล้วโอ้ยลำบากเลยครับ อ้าวก็ยอมรับอยู่ดอกว่าความลำบากมันเกิดขึ้นมาแต่ว่าก็แก้ปัญหากันไปแต่ว่าเว้าให้ฟังว่าถ้าสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างซุมื้อนี้มันต้องมีแรงน้ำรองรับอยู่ ถ้าบ่มีแรงแรงน้ำรองรับอยู่การเกษตรเนี่ยลำบาก อ่ะ มาเว้าเรื่องบักนาวต่อเอาบักนาวช่วงเนี่ยนะหลังจากที่เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ ระมัดระวังไว้ก็คือโรคแข้งเกอ แล้วก็มีโรคราสนิมเข้ามา ช่วงนี้ละปลายฝนต้นหนาวอ่าหลังจากที่ ฝ่าฟัน ผมใส่คำว่าปลายฝนต้นหนาวแล้วหลังจากที่ฝ่าฟันโรคแข้งเกอมาพอสมควรแล้วณปัจจุบันนี้ นะคันที่เป็นมันเป็นในช่วงฝนหลายๆพุ่นละก็เป็นแน่เป็นมาหลายแล้วล่ะของผมนะเป็นมาแล้ว ถ้ามันเป็นจังซี่ก็ อ่าต้องใส่ สารเคมีผมใส่สารเคมีบอกเลยครับใส่ฟังกุลาน คอปเปอร์ไดออกไซด์ใส่อยู่ตัวเดียวไม่ได้ใส่ตัวอื่นเลยเขาสิบอกว่ามันสิดื้อยังดื้อยาอิหยังก็สร้างกัน อยู่แถวนี้มันมีขายเท่านี้ไหม บ่มีบ่มีสารเคมีบ่มียาตัวอื่นขายเลยถ้าบ่มียาตัวอื่นขายก็จักสิไปใส่ตัวใดสิไปหาตัวใด บ่ต้องไปฟังคนอื่นหลายหรอกเอาเอาที่เจ้าของสะดวกเอาที่สบายใจ คันที่เว้าภาษาวัยรุ่นเนี่ยเอาที่สบายใจเออ เอาอยู่ในสวนบักนาวนี่แหละการฉีดพ่นบักนาวอ่าการฉีดพ่นฟังกุลานเพื่อควบคุมโรคเป็นระยะระยะสิเฮ็ดให้ปริมาณโรคบ่ลุกลามไป การกระจายตัวของการแพร่ขยายของโรคกับบ่ลุกลามไปแต่ว่าเอานี่มายืนเบิ่งอยู่ เอาแข้งเกอเอาอยากกินได้กินไป หามันบ่ได้เด้หามันบ่ได้บอกมันกินเลย มันเบื่อมัน ถึกยามันก็ดีเศร้าไปเองดอก ไอ้เฮ็ดจังได นี่แหละครับอาชีพของเกษตรกร อาชีพหนึ่ง ที่ พยายามต่อสู้กับฟันฝ่ามาตลอดอันใดที่มันดีเฮาก็บอก ต่อๆกันไปบ่ต้องมานี่ดอกตายไปเอาไปบ่ได้ดอกองค์ความรู้นะเอาไว้เว้าให้คนอื่นฟังเนี่ยเขายังสิเว้าได้คิดฮอดเฮาเขาว่าโอ้พ่อใหญ่หัวล้านเด้คือดีแท้เรามีหยังเราก็เว้าสู่ฟังเว้าโลดครับบ่เป็นหยัง ผิดแน่ถูกแน่ก็จากประสบการณ์และก็ประสบเองอย่าเอาอย่ามาหาจับผิดกันคันจับผิดกันเนี่ยโอ้ยอันนั้นมันบ่แม่นเด้อนี่มันบ่แม่นอ่านั่นผมก็ผมบอกแล้วว่าประสบการณ์ก็ประสบเองอันนี้สูตรของข่อยอันนั้นสูตรของเจ้า ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ได้ ตายตัวเสมอไป กุญแจอันนี้เปิดบ่ได้ก็ยังใส่กุญแจอีกอันนึงเปิดได้อยู่นั่นแหละก็คือกัน ผมก็คือกันครับ มุ่งจุดหมายปลายทางก็คือความสำเร็จอยากได้เงินอยากได้คำอยากได้ทอง แต่ว่าระยะเวลาระระยะเวลาเดินทางนี่มันอาจจะบ่คือกัน แต่ว่าเป้าหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฟังผมแน่ฟังคนอื่นนำอันนั้นล่ะเอาความรู้มาเข้ามาล้อมร่วมแล้วก็เอาคิดมาเป็นสูตรของเจ้าของเอง อันนั้นก็ได้หรือสิเอาของผมนำล้วนๆก็บ่ผิดกติกา เอาตามที่อยากผมบอกเอาตามที่สบายใจ ปีนี้บักสวนบักนาวนี่ ขึ้นคักหลาย เออบักลิ้นไม้ก็คุ้มแต่นี่ก็ยังยากคนงาน ต้องเอาคนงานมาเอาเนี่ย ผมบ่ขายดอกบักลิ้นไม้ผมสิตัดลงช้ำหมดนั่นล่ะซุ่มอยู่นี่ซุ่มหลายๆอยู่นี่ นี่แหละครับ เอาเว้านี่เป็น สัพเพเหระโดยทั่วไปซะก่อนหลังจากที่ห่างหายไปโดนอ่ะยังบ่ทันได้เอาเนื้อหาสาระหลายๆคันเอาเนื้อหาสาระหลายสิเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณครับ จากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ